สวัสดีท่านผู้ชมค่ะคุณจะมาเล่นไหมครับ เป็นโปรเจกต์ไหมครับนะคะจะ เยอะๆเอาไม่เป็นไรค่ะ <coughs> อันนี้นะคะวันนี้นะคะ เอาใหม่แม่ทุยเอาใหม่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมครั้งนี้ก็อยู่ในรายการ Bellgamer TV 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 นะคะ นี่ก็จะมาสร้างโปรเจกต์ไหมครับเอาตัวรอดใหม่นะคะ โปรเจกต์ก่อนที่เคยเอาตัวรอดไปนะมันถูกลบไปแล้วอะ เปลี่ยนเวอร์ชันแล้วถูกลบเลยมาค่ะ เรื่องแรกของการเอาตัวรอดก็คือตัดไม้ ตบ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 ไส้ตบตบตบขวา คนละอันกันแหละ <coughs> อันนี้วันนี้เสียงอาจจะแหบแหบมีเสลดติดคอ <coughs> โอเค <coughs> แล้วก็เป็นหวัดด้วยไม่ใช่เป็นเสลดอย่างเดียวเสลดติดคอไม่ใช่เป็นอย่างเดียวนะเป็นหวัดด้วย แล้วหนึ่งขาตัวขาไปทำเป็นควานก่อน กด โต๊ะครับนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีโต๊ะครับก็ไม่มีอะไรเลย ใครเคยเล่น Minecraft แบบในคอมบ้างเราเคยเล่นนะ แต่ไม่ใช่แบบเป็น Minecraft แบบไว้แบบกลุ่มเดินแบบนี้นะแบบเป็นกลุ่มเดินแบบในคอมเลยก็คือเล่นในคอมเลยแหละ มันจะกดยากมากๆอะในคอมอะ เอาคนที่คุ้นแล้วก็จะ ชิวๆง่ายๆจิ๊บๆแต่เราไม่จิ๊บเพราะเราเพิ่งเป็นมือใหม่ ขุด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  นี่เราจะมาบอกอะไรวันสำคัญโคตรๆวันพฤหัสเราจะไม่ถ่ายคลิปนะคะว่าเป็นวันไหว้ครูค่ะ ทำไมวันที่ต่อมาก็ไม่ถ่ายคลิปวะ ก็เรียนไง มันไม่ได้นี่หรอกมันไม่ได้แบบออกคลิปทุกวันหรอก เสาร์อาทิตย์ก็ออกวันเสาร์อาทิตย์ก็ออกคลิปวันเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ6 โมงถึง9 โมงนะคะ น่าจะประมาณนั้นเพราะเราตื่นสายด้วยไม่เป็นไรหรอก วันนี้ก็บ้านเยอะแต่ทำเสร็จแล้วโคตรโชคดีแบบโคตรแบบ <laughs> ทำเสร็จแล้ว แม่ก็ตบมือปักปับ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  ไม่ต้องถามนะคะกี่ข้อเยอะค่ะ ก็เราบอกว่าพูดโล่งอกอะโล่งอกก็คือแบบเฮ้ยในที่สุดก็ทำเสร็จสักทีมาเดี๋ยวจะบอกอะไรให้50ข้อเพราะ มันม.3ตกใจม.3ไงมันแบบมันก็ต้องแบบ ท่านผู้ชมไปเป็นนะคะ เคยเห็นแบบตอนที่เราตัดไม้เจอแบบเหมือนเกมสตีฟปะฮีโร่บาร์วะนี่เอ้ยฮีโร่บาร์วะเนี่ย มันเมื่อกี้มันหลอนมันสาดเลยนะ ฮะฮะฮะ โอ้ my god เราอาจจะไม่เห็นนะเราตาใส่ตาเร็วไง คนพาช่วยเลย เพราะเมื่อกี้มันไม่ใช่เกงฮีโร่บาร์แล้วล่ะมันเป็นเพราะนี่เนี่ยวงกลมๆเห็นคนเห็นไหมเนี่ยวงกลมที่เราแบบเนี่ย ที่แบบคนอื่นเขาเห็นที่ เห็นกันอะที่มาขุดแล้วมันจะมีมันตามอะเห็นไหม น่าจะเป็นอะไรแหละโอ้น่าจะหูฝาดไปเฮ้ยโลดไป ถ้ามีฮีโร่บาร์จริงๆก็ต้องอยู่ใน mod นะ ไม่ต้องลง mod ก็มีพอเราเคยเห็น เชฟเอาปะตึบ ชบชบ ถามว่าเราขึ้นไปทำอะไรก็ไปสร้างบ้านค่ะ แบบนี้เคยเล่นกับน้องนะ สร้างใหม่ อุ้ยจะตรงนี้ไม่ซ้ำเลยพอดีเลยไว้ตก ชึบชึบ แหวะไม่ได้ไหมครับนอนให้กับข้าได้เล่นแบบชิวๆหน่อย โอ้ อุ้ยตรงนี้กว้างอ่ะนี่มีฐานด้วย ตั้ง เงียบ ขุด เรื่องแรกมาเจอฐานก็ดีนะ ฐานในตอนแรกโคตรจะดี แป๊บนึงขอทำ pickaxe หน่อยได้ไหม เนี่ยขุดอันนี้มากัน ให้ได้สักเตาก็พอเนาะ โอ้ยคันนิ้ว เงียบแหวะอาจจะได้ยินเสียงรบกวนหรือเสียงอะไรสักอย่าง ข้างๆมัน8บวกแน่ๆ แล้วเพิ่งจะ13เอง ถามว่าทำไมถึง18บวกก็คนมันเอากันนะเอากันซะเสียงดังเลยบางคนอาจจะได้ยินบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ เอากันทำไมวะ โอ้ดูดีท่านผู้ชมได้มาเยอะมากมากมาก สร้างบ้านได้เลยนะ โอ้ดูดิ ดูดิพอดีเลยอะว้าว สร้างบ้าน นี่ ให้พ่อมันเล็กไป เงียบพอค่ะ เงียบเงียบ เงียบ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 เว้ย เงียบ นี่เรานี่ทำอะไรดีเนี่ยอะไร ตัดหน้าอย่างนี้เลยเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบเอา ซึบ อันนี้ ครั้งนี้อาจจะไม่ค่อยมี intro เท่าไหร่นะคะ ที่อยากทำค่ะ ที่จริงทำไว้แล้ว เชฟเชฟ เชฟ ที่เกียจทำเพราะไม่มีเวลาไง บางคนไม่ต้องถามนะคะว่ามันเราต้องเงียบๆมัน เนี่ย มันเหมือนแบบอยู่คนเดียวอะแบบคุยอยู่คนเดียวอะ อ้าวหมด เคยแบบเงียบๆตอน cast เกมบ้าง เราเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเงียบแบบเงียบๆแบบเคยแบบยาวๆปะ เงียบๆแบบยาวๆอะ เหมือนแบบไม่เหมือน แบบไม่ได้ cast เกมอะแล้วแบบเงียบๆอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วทำไมวางผิดตลอดเลยฟะเนี่ย ใครที่พูดมากก็พูดพูดพูด แล้วโคตรเบื่อคนพูดมากแบบพูดพูดเดียวไม่เคยเล่นเกมบางทีอะบางคนนะอันนี้ไม่ได้ว่านะคะไม่ได้ว่าแค่พูดให้คนอื่นฟังนะคะ แบบพูดอย่างเดียวพูดแล้วมัน บางคลิปก็พูดอย่างเดียวพูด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 แต่มันไม่ต้องเล่นเกมละ เออดีลืมไปกี่ทุ่มนะอ๋อ1 ทุ่มเองโว้ตกใจ ก็มามืดตั้งนานไปดู เป็น ขาที่ขุดไม้พอ ไม่ต้องเอาอะไรแพงๆหรอก เดี๋ยวตัดต่อแล้วกันแป๊บนึงนะค่ะตอนนี้นะคะสร้างเสร็จแล้ว ดูสิ มาคิมมาเล่นกับพี่ไหมพี่แคสเกมด้วยเอาปะ เล่นกันมาดูท่านผู้ชมเรา แล้วท่านผู้ชมเขารอคอยอยู่ คลิปก่อนมีคนกดไลค์ให้ทุย เร็ว มีคนกดไลค์แค่หนึ่งคนก็ถือว่ายังดีแล้วคิมนะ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  แป๊บนึงค่ะคุณบ๊ายบาย